ของขวัญปีใหม่กยศขยายเวลาลดหย่อนหนี้อีก6เดือน
อ๋อ
จนถึง30มิถุนายน
ค่ะ
66คุณแอน ใช้บริการไหมญาติ
อายุเกินละตอนนี้
คุณรัชดาดร.รัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนขออภัย
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษา ซึ่งท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยมากได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาตรการ ให้ความช่วยเหลือ ผู้เป็นหนี้กองทุน เงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะ
ค่ะ
ซึ่งกยศได้กำหนดมาตรการในการช่วยเหลือเช่นการลดเบี้ยปรับการลดเงินต้น
อืม
รวมถึงการได้ดำเนินการอื่นๆเช่นยกเลิกการกำหนดให้มีผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
ชะลอการฟ้องร้องคดีงดการขายทอดตลาด ทรัพย์สินของผู้กู้ยืมเงินและหรือผู้ให้ค้ำประกัน นะจริงๆกยศตอนนี้กฎหมายแก้ไขอยู่ที่วุฒิสภานะ
ค่ะ
กำลังจะส่งกลับมาที่สภาผู้แทน
อืม
ข่าวนี้ก็บอกว่านี่นะล่าสุดเนี่ยกยศก็ขยายระยะเวลามาตรการ ลดหย่อนหนี้อีก6เดือน
อืม
จากเดิมสิ้นสุดเมื่อวันที่จะสิ้นสุดวันที่31ธันวาคมปีนี้
ค่ะ
ออกไปเป็นสิ้นสุดวันที่30มิถุนายน ปี2566เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่
อ๋อ
ให้กับผู้กู้ยืมเงินกองทุนนะ
ค่ะ
รวมถึงช่วยเหลือผู้กู้ยืมเงินที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ จะได้มีทางเลือกในการผ่อนชำระหนี้มากขึ้น
ค่ะ
มาตรการการลดหย่อนประกอบดังนี้
ข้อ1ค่ะลดดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจากเดิม 1% นะคะเป็น 0.01% ต่อปีค่ะ สำหรับผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระเงินคืนกองทุนและไม่เคยเป็นผู้ผิดชำระหนี้ก็ลูกหนี้ชั้นดีนะ2ค่ะลดเงินต้น 5% นี่เงินต้นนะลดเงินต้น 5% สำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ไม่เคยเป็นผู้ผิดชำระหนี้และต้องการปิดบัญชีในคราวเดียว ลดเบี้ยปรับ 80% สำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีที่ชำระหนี้ค้างหมดให้มีสถานะปกติหรือว่าไม่ค้างชำระ 4 คือลดอัตราการคิดเบี้ยปรับเหลือ 0.5% ต่อปีสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดค่ะ ข้อสุดท้ายลดเบี้ยปรับ 100% สำหรับผู้กู้ยืมเงินทุกกลุ่มที่ชำระหนี้แบบปิดบัญชีค่ะ ลดเบี้ยปรับให้เลย 100% นะคะใครที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีนะคะไปชำระที่ธนาคารกรุงไทยและธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกสาขานะคะ ส่วนผู้กู้ที่ถูกดำเนินคดีแล้วค่ะไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์และนัดหมายวันประสงค์จะชำระหนี้ปิดบัญชีได้ที่เว็บไซต์ studentloan.or.th นะคะโดยผู้กู้ยืมเงินเนี่ยต้องชำระค่าทนายความและค่าฤชาธรรมเนียมศาลให้เสร็จสิ้นก่อนปิดบัญชีนะคะ
ครับ